ในช่วง Think First คิดก่อนนะครูกันอยากถามเด็กๆว่า ดาวเหนือเป็นกลุ่มดาวประเภทใด ดาวเหนือเป็นกลุ่มดาวประเภทใดครูกันมีให้เลือกนะคะ อันแรกคือดาวฤกษ์ อันที่สองคือดาวเคราะห์ อันที่สามคือดาวบริวาร ดาวฤกษ์ ดาวเคราะห์ ดาวบริวาร เอ๊ะ เป็นดาวอะไรนะ ให้เวลาคิด 10 วิไปกันเลยค่ะ
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
เฉลยนะคะ ดาวเหนือที่เด็กๆรู้จักนั้นเป็นประเภท ดาวฤกษ์เช่นเดียวกับดวงอาทิตย์ของเราค่ะ ตอบถูกกันไหมคะ เมื่อเราสังเกตท้องฟ้าในพื้นที่โล่ง ท้องฟ้าจะมีลักษณะเป็นรูปครึ่งวงกลม ครอบแผ่นดินไว้ในแนวท้องฟ้าจรดกับพื้นดินแบบนี้เราเรียกเส้นขอบฟ้าค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ
เด็กๆ คะ การที่โลกเป็นดาวบริวารของดวงอาทิตย์ และโลกนั้นก็หมุนรอบตัวเอง จากทางทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออก หรือหมุนทวนเข็มนาฬิกา แต่คนบนโลกจะเห็นในทางตรงข้ามกันค่ะ จึงกำหนดให้ทิศที่ดวงอาทิตย์ขึ้นนั้นเป็นทางทิศตะวันออก และทิศที่ดวงอาทิตย์ตกนั้นเป็นทางทิศตะวันตกค่ะ เด็กๆทราบหรือไม่คะว่า เมื่อเราหาทิศใดทิศหนึ่งเจอในสี่ทิศหลักนี้ เราก็จะเจออีกทั้งสี่ทิศโดยใช้แขนของเรา มีมือซ้าย แล้วก็มีมือขวา มีด้านหน้า แล้วก็มีด้านหลัง สี่องค์ประกอบนี้สามารถกำหนดทิศได้ค่ะ เดี๋ยวครูกันพาไปดู ในยามเช้า ถ้าเด็กๆหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ซ้ายมือของเด็กๆจะเป็นทิศเหนือค่ะ ขวามือจะเป็นทิศใต้ และด้านหลังของเด็กๆนั้นก็ง่ายมากค่ะ ตรงข้ามกับทิศตะวันออกคือทิศตะวันตกนั่นเอง
เด็กๆคะ เส้นทางการเดินทางของดวงดาวจะเคลื่อนที่จากทิศตะวันออกไปยังทิศตะวันตกค่ะ เช่นเดียวกับการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ การสังเกตดาวในตอนกลางคืนจำเป็นต้องทราบตำแหน่งของทิศ แต่ถ้าหากไม่มีเข็มทิศนะคะ เด็กๆสามารถสังเกตตำแหน่งของดาวเหนือได้นะคะ มาดูว่าทำไมต้องสังเกตดาวเหนือ ก็เนื่องจากว่าดาวเหนือนั้นจะอยู่ทางทิศเหนือของโลกเสมอค่ะ ดาวเหนือเป็นดาวฤกษ์ที่สว่างประจำอยู่บนท้องฟ้าทางด้านทิศเหนือนะคะ ดังนั้นดาวเหนือเนี่ยจึงถูกใช้เป็นตำแหน่งหลักในการจัดทำแผนที่ของแต่ละประเทศ การดูดาวเหนือเพียงแค่ดาวดวงเดียวเป็นเรื่องที่บอกทิศทางได้ลำบากค่ะ ดังนั้นทั่วโลกจะแน่ใจว่านี่คือดาวเหนือ เขาจะดูสองกลุ่มดาวนี้เป็นองค์ประกอบด้วยค่ะ นั่นคือกลุ่มดาวหมีเล็กและกลุ่มดาวหมีใหญ่นะคะ ในการสังเกตดวงดาวบนท้องฟ้า ผู้สังเกตอาจมีจินตนาการแตกต่างกัน ดูดาวสองกลุ่มนี้ บางชาติเห็นเป็นดาวหมีเล็ก ดาวหมีใหญ่ บางชาติเห็นเป็นกระบวยเล็ก กระบวยใหญ่ มาดูกลุ่มดาวแรกเรียกว่ากลุ่มดาวหมีเล็กนะคะ กลุ่มดาวหมีเล็ก หางของดาวหมีเล็กเนี่ยจะเป็นดาวเหนือนะคะ ดังนั้นจึงมีประโยชน์สำหรับนักเดินเรือ กลุ่มดาวหมีเล็กนั้นสามารถสังเกตได้ในช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่มหรือ 21 นาฬิกาค่ะ ต่อมาคือกลุ่มดาวหมีใหญ่ค่ะ จะมองเห็นได้ทั้งปีทางทิศเหนือ เช่นเดียวกับดาวเหนือนะคะ จะประกอบไปด้วยดวงดาวทั้งหมด 7 ดวง ชาวกรีกซึ่งเป็นดินแดนแห่งเทพนิยายเนี่ย เรียกกลุ่มดาวนี้ว่ากลุ่มดาวหมีใหญ่ค่ะ แต่กลุ่มดาวเมื่อกี้นี้นะคะ ชาวจีนและชาวยุโรปกลับไม่เห็นเป็นหมีใหญ่ แต่เรียกกลุ่มดาวนี้ว่ากลุ่มดาวกระบวยใหญ่แทนหรือ Big Dipper แต่สำหรับคนไทย กลุ่มดาวหมีใหญ่ คนไทยเรียกว่ากลุ่มดาวจระเข้นะคะ ซึ่งจะเห็นเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งคือ ชาวกรีกและชาวไทยล้วนเห็น3ดวงเป็นหางของสัตว์นะคะ คนไทยเห็นเป็นหางจระเข้ ส่วนคนกรีกเห็นเป็นหางของหมี
You can do it.
ในช่วง You Can Do It นะคะ ครูการจะให้เด็กๆลองตอบชื่อประเทศนะคะ ว่าวัฒนธรรมชาติใดที่เรียกกลุ่มดาวนี้ว่าจระเข้คะ นึกออกไหมคะ ประเทศนั้นคือ ประเทศไทยนั่นเองค่ะ ไปต่อกันนะคะ ยังอยู่ที่กลุ่มดาวกลุ่มเดิมคำถาม วัฒนธรรมชาติใดที่เรียกกลุ่มดาวกลุ่มนี้ว่าดาวหมีใหญ่คะ มาดูนะคะ คือ ชนชาติกรีกนั่นเองค่ะ ดินแดนแห่งเทพนิยาย เห็นกลุ่มดาวกลุ่มนี้เป็นดาวหมีใหญ่ ยังอยู่ที่กลุ่มดาวเดิม ถามว่าวัฒนธรรมชาติใดที่เรียกกลุ่มดาวนี้ว่าดาวกระบวยใหญ่คะ หรือว่า Big Dipper จำได้ไหมคะ ชาติใดที่จินตนาการว่ากลุ่มดาวนี้เป็นกระบวยใหญ่ เฉลยนะคะ นั่นคือชาวจีนและชาวยุโรปนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้เราได้เรียนรู้ตำแหน่งกลุ่มดาวที่บอกทิศ นอกจากนี้ยังมีกลุ่มดาวอื่นๆ เดี๋ยวเราไปดูกันในคาบหน้านะคะ